忘れてしまうだろう。肩に積もる悲しみは抜かれる虫の手に抱かれ。
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเดาะบอลนะครับ แล้วก็ใช้สเตปทาบแล้วก็จะยิงปั่นโค้ง ยิงปั่นสไลด์ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็จะมาอยู่ที่ โรนัลโดนะครับที่จะเอาโรนัลโดนะปั่น ดูนะครับ ปั่นง่ายๆครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำเป็นนะโอ้บาจะไปก่อน ดูนะครับวิธีการปั่นนะครับ กด shift แล้วกด Z รัวๆครับ จะเดาะบอลขึ้นก็กด step การขึ้นปุ๊บแล้วก็เดาะใหม่ครับ ขึ้นกดลูกศรขึ้นนะ แล้วก็มาเดาะใหม่แล้วก็ขึ้น วิธีการข้ามหัวนะ มีคนบอกหลายอย่างก็ แค่ง่ายๆฮะกด Z แล้วก็เอาลงมาตั้งหัว ไปครับ ไปถึง step การปั่นได้ step การเล่นท่านะฮะง่ายๆครับ นี่ครับรัวๆครับ กด shift นะครับ แล้วก็ขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายรัวๆเลี้ยวขวาก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ นี่ครับ ปึ๊บนี่ฮะเหมือนการหลอกยิงนะก็กด DZ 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 นะฮะ โอเคครับมาเรื่องของการปั่นกันเลยนะฮะ ปั่นนี้ก็โรนัลโดปั่นดีนะฮะโอเคครับวิ่งไปครับ กด Z ค้างแล้วกด D ลูกศรที่จะยิงโอ้โหอันนี้ยิงไปดาวอังคารนะไปครับต่อครับ Z แล้วก็ยิงปึ๊บนะฮะอันนี้ก็จะปั่นแบบเรียบเลยเรียบกับพื้น นะฮะ อีกอย่างนึงฮะ ทางขวานี่ก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ โอ้โหไม่เข้าอ่ะ ลองใหม่ฮะลองใหม่ฮะ ยิงอะโอ้ไปดาวอังคารแล้วกู ไปครับต่อครับ กดแซกค้างกดดีมันก็จะปั่นนะอันนี้มันปั่นแบบกากๆหน่อย โอ้มันปั่นยากแต่ว่า แซดแล้วก็ดี นี่ครับต้องอย่างนี้ ปั่นนะดูครับปึ๊บ อะไรนี่ไม่ได้มันก็ปั่นซ้ายดูครับปั่นขวาครับ ประตูปัดได้ ครับการปั่นไม่ยากนะกด Z กด D แล้วกดลูกศรที่จะยิงมันก็จะปั่นนะเห็นปะ นะฮะ Z กด D ลูกศรที่จะยิงมันก็จะปั่น แต่ถ้าใครไม่กด E มั่งมันก็จะดื้อปั๊มนะฮะ ปึ๊บ เห็นปะมันต้องกด V ด้วยผมไม่ต้องอ่านแล้วคนอื่นก็ไม่ต้องกดก็ได้นะแต่ผมก็ต้องกด โอเคนะฮะก็นี่ครับง่ายๆครับ Z D ปึ๊บไปมันก็จะปั่นอย่างนี้ ได้ทีฮะโอเคนะครับ ดูนะครับ Z D ปั่นเรียบร้อยครับ ง่ายมากเลยปั่นด้านซ้ายก็เหมือนกันครับโอเคครับ ปั่นปุ๊บเห็นปะ นี่ไม่ได้ เท้าซ้ายกันแต่ข้างขวามันก็จะยิงข้างขวาเห็นไหมครับ การยิงใกล้กันหลบโกอะไรพวกนี้ก็ไปดูคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอจบการ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ